อันยอง อันยอง สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า โอ้ย มื้อนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พี่ต่อเข้าป่าผักถอนหญ้า หญ้ารกคัก แต่บ่ทันได้ถอนดอก สิไปเก็บผักไปเฮ็ดกับข้าวให้คุณสาเพิ่น เพิ่นบ่ทันได้กินข้าวอยู่ หัวกะเทอาหารแล้วพี่น้องจ้า สิมาเก็บยอดบักพริกนี่ นั่นไง ยอดบักพริกคือข่อย สิแลกลิแขนงมันออก เอาไปอ่อมใส่ไก่จ้ะพี่น้อง ผักอีตู่ก็งามงาม ลิออกจ้ะ มันจั่งสิได้สัดขึ้นต้นมัน มื้อนี้มันแย่งอาหารซื่อๆ ลิออก แต่ก็บ่ได้ถิ่มเลย ยอดอ่อนมันเฮาก็สิเอาไปอ่อมใส่ไก่ ใส่ไก่ คันแม่นเฮาก็ใส่ผักชีลาวนำ อันนี้ผัวเพิ่นบ่กินผักชีลาว บ่กินผักชีลาว เฮาก็สิใส่แต่ต้นหอม ใส่ต้นหอม ใส่ผักอีตู่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ เสียดายแขนงมันสิเอาไปอ่อม อ่อมไก่ใส่ยอดบักพริกแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังถืกฝนใหม่ กำลังแตก ลิออกจ้ะ บ้านนี้เพิ่นนิยมลิออกจั่งซี้ ให้มันขึ้นแต่ยอดมันจั่งซี้ พู้นน่ะ ได้พออ่อมแล้วเด้ ในเดียวนึง อ่ะ ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เหี่ยแตก ฟ้าวเก็บฟ้าวเข้าบ้าน มันฮ้อน ฝากกดติดตามพี่ต่อนำเด้อจ้า อันยอง บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า